ผม Dr. pooh gmaer วันนี้จะมารีวิว map ที่ผมสร้างขึ้นเองนะครับ กฎในการเล่น หากุญแจได้5อันเพื่อกลับบ้านนะครับ แต่ละด่านก็จะมีกุญแจให้ด่านละ1อัน กล่องกุญแจจะโดนขนแกะสีขาวทับอยู่นะครับ ห้ามโกงสร้างโดย Dr. pooh gmaer นะครับ เมื่อเลยเข้ามาปุ๊บก็จะมีรีเวอร์ให้หนึ่งอันนะครับ ให้เราเอารีเวอร์เพื่อออกจากคุก นี่ก็จะเป็นด่านลาวา3ขั้น ให้เรากระโดดได้ผ่านไป พื้น แค่นี้ครับง่ายๆ อันนี้ก็เป็นด่านกระโดดเด้งดึงก็จะมีขนแกะทับอยู่ด้านโซนด่านแรกก็จะมีขนแกะ แต่ว่าผมจะให้ท่านผู้ชมหากันเอาเองนะครับ นี่ก็จะมีกุญแจอยู่ ด้านนี้ก็จะเป็นให้หากุญแจก็คือจะมีกล่อง อยู่ในขนแกะทั้งหมดเลย แต่ว่าต้องเลือกกล่องให้ถูกนะครับ นี่ก็เป็นด่าน หลบให้ดี ง่ายๆเลย ปึ๊บ นี่ก็กล่องก็จะอยู่ แถวนี้อ่ะ นี่เป็นด่านเสี่ยงดวงผมจะให้ท่านผู้ชมเลือกประตูกันเองขอตัดคลิปเพื่อข้ามไปด่านต่อไปแล้ว ครับ กลับมากันต่อ นี่ก็จะเป็นพอได้กุญแจมา5อันก็ใช้กุญแจเปิดประตูกลับ บ้านไปเลยนะครับ อย่างนี้เลย5อัน นี่ก็ชนะแล้วขอบคุณที่เล่นนะ สร้างโดย Dr. pooh gmaer ก็ถ้าอยากเล่นอย่าลืมกด Subscribe กันเยอะๆถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ